กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือการทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี ตำแหน่งนี้ไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีนะครับ ที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน เล่นกันในระหว่าง3ป ปประยุทธ์ปประวิตรและปป๊อก ไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีแน่นอนครับ แรกเริ่มเดิมที นายกรัฐมนตรีนั้น ถ้ามาจากพี่น้องประชาชนมีประชาชนเป็นฐาน สง่างามนะครับ พรรคการเมืองหรือนักการเมืองคนใด ที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือว่าพี่น้องประชาชนได้มอบอำนาจ ให้ท่านไปทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาปี 2562 พรรคพลังประชารัฐไม่ได้อันดับหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ที่พี่น้องประชาชนชาวไทย ไม่ได้มอบให้ประยุทธ์หรือไม่ได้มอบให้ประวิตรหรือไม่ได้มอบให้อนุพงศ์ ไปใช้อำนาจนี้แทน พี่น้องประชาชนครับ พรรคเพื่อไทย ได้มาเป็นอันดับหนึ่ง โดยระบอบประชาธิปไตยเขาต้องทำหน้าที่จัดตั้งรัฐบาล และเข้าไปเป็น นายกรัฐมนตรีบริหารชาติบ้านเมืองนี่เป็นไปตามกติกา แต่โดยสันดานหรือสันดอนของพวกกบฏรัฐประหาร ไม่ยอมลงจากอำนาจง่ายๆครับ สืบทอดอำนาจโดยการ ร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 รู้กันทั้งรู้ครับมีชัยฤชุพันธ์ เท่าไดโนเสาร์ ร่างให้มีสมาชิกวุฒิสภามาจากการแต่งตั้งหรือลากตั้ง มาจากมือของพวกคสช.นี่แหละ250 คน 250 คนไม่ได้มาจากมือชาวบ้านแต่มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินมา สนับสนุนเลือกนายกรัฐมนตรี คือประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ผมเกริ่นนำเรื่องนี้ ท่านทั้งหลายทราบดี ผมอยากเตือนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แม้ว่าคณะรัฐมนตรีจะมอบหมาย ยกอำนาจให้ท่านทั้งการแต่งตั้งโยกย้ายและงบประมาณ โดยไม่ต้องไปปรึกษา นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนั้นครม.มอบให้ท่านนะครับแต่ประชาชนไม่ได้มอบให้ท่าน ท่านจำใส่สมองท่านเลย ท่านทำดียังไงชั่วยังไงประชาชนอยู่ในสายตา พรรคร่วมฝ่ายค้านตั้งกรรมการตรวจสอบการใช้อำนาจของท่านอย่างแน่นอนครับ การใช้อำนาจของท่านในระยะเวลาสั้นๆ หรืออยากจะอยู่ยาวอีกก็ไม่ทราบครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ก่อนเดินเหมือนเป็ดเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะเดินแหมคนเดียวได้แล้ว อำนาจอยู่กับใครนี่มันเปลี่ยนไปทันทีครับ ผมอยากให้ชาติบ้านเมืองเคารพ รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมคิดว่าไม่นานครับ เชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความเห็น ผู้เชี่ยวชาญ ที่ศาล เรียกมาคือ ท่านมีชัยฤชุพันธ์ท่านประพันธ์ นะครับ ท่านอะไรที่เป็นเลขากลอผมจำชื่อท่านไม่ได้เดี๋ยวนี้เป็นเลขาธิการกฤษฎีกา เป็นผู้เชี่ยวชาญทางศาลทางฝ่ายค้านก็ระบุพยานเพิ่มผู้เชี่ยวชาญอาจารย์กฎหมาย สื่อมวลชนที่เป็นกลาง ผู้มีความรู้ทางกฎหมาย ที่ไม่ฝักใฝ่ใดฝักใฝ่ฝ่ายใดไปให้ความเห็นตัดสินแป๊บเดียวครับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องยากครับ เรื่อง8 ปีหรือไม่เนี่ย เริ่มต้นเมื่อไหร่มันยุติไปหมดแล้ว เพียงแต่อยากจะถามเจตนารมณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย มันว่าอย่างไงทุกตำราบอกว่าอยู่เกิน8 ปีจะสร้างบารมีจะเกิดวิกฤตการเมืองไม่ควรดำรงตำแหน่งมากไปกว่านี้ ใช้กับได้กับทุกคนครับไม่มีข้อยกเว้น ผมจึงขอเตือนไปยัง นายกรัฐมนตรีรักษาการนะครับ ท่านอย่าเหลิง มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินท่านจะไปล้วงลูกอะไรทำอะไรเนี่ยท่านเกรงใจชาวบ้าน ท่านต้องคิดอยู่สูงว่าอำนาจเป็นของประชาชนไม่ใช่คุณจะมาเล่นละครเล่นดนตรีดังที่ผมเก้าอี้ดนตรีดังที่ผมพูดไป เขาไม่ได้ชอบพวกคุณครับเพราะเขาไม่ได้เลือกประวิตร เขาไม่ได้เลือกประยุทธ์ มาทำหน้าที่นี้ คุณยังยื้อยังแย่งยังยืดที่จะอยู่ในอำนาจให้นานแสนนาน เลือกตั้งเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับ ชะตาพวกคุณขาดอย่างแน่นอน เขารู้เช่นเห็นชาติแล้วว่าพวกคุณต้องการสืบทอดอำนาจเขี่ยน้องไปพี่เอาเอง77 78 ปีแล้ว อายุจะ80เป็นปีแล้ว แล้วยังจะหวงอำนาจยังจะบริหารชาติบ้านเมือง ผมสงสารประเทศไทยครับ จะใช้อำนาจจนล้น จนเกินกว่าอำนาจรักษาการนายกรัฐมนตรี อำนาจไม่อยู่กับใครแน่นอนนะครับ อยู่ก็ดูว่ามีศักดิ์มีสีพอหมดอำนาจไป เห็นไหมครับสุจินดาคราประยูรตบัดสัตว์บอกไม่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไปเป็นเสีย สัตว์เพื่อชาติ ผิดคำพูดไปเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนขับไล่อย่างกับหมูกับหมา หมดอำนาจวาสนาไปนั่งกินกาแฟอยู่แถวสุขุมวิท ประชาชนเอาค้อนเอาขว้างปลานะครับเอาค้อนขว้างปลาไปอีสานพูดไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ กินกาแฟแทบจะไม่ได้ประยุทธ์ประวิตรก็เหมือนกันครับ อำนาจไม่ได้อยู่กับพวกคุณนะครับ ฟ้ามีตา ว่าพวกคุณควรจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่หรือเปล่าคืนอำนาจให้แก่ชาวบ้านเถอะครับ ชาวบ้านเขาจะเริ่มต้นชีวิตเริ่มต้น โอกาสของเขาในการเลือกตั้ง คืนให้เขาไปอย่าหวง อย่าสร้างข่าวว่าจะรัฐประหารจะทำโน้นทำนี้ครับมันไร้สาระสำหรับประเทศไทยนะ 2565 266 ใช้อำนาจอย่างจำกัดนะครับอย่างระมัดระวัง อย่าเหลิง เพราะประชาชนไม่ได้มอบอำนาจให้คุณมาทำหน้าที่นี้ครับ คุณ หาจังหวะโอกาสเล่นดนตรีเล่นเก้าอี้ดนตรีกันเองประชาชนไม่รับรองครับ ยิ่งอยู่ไปยิ่งเป็นเสนียดจันไรต่อแผ่นดินครับ